สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีกุมหรือลัคนากุมแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสอง มีนามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือนสิงหาคม จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับเรื่องใด มาดามขออนุญาตชาวราศีกุมหรือลัคนากุมทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับเรื่องใด ไพ่ใบแรก ได้ไพ่ลาราชาไม้เท้า ราชาไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมเนี่ยคำพูดคำจาเป็นเอกเลยนะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ทำงานเกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางต่างๆ จะประสบความสำเร็จคำพูดคำจาเป็นที่น่าเชื่อถือ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เอ่อ หรือเป็น หรือบางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องการที่จะต้องเดินทางออกไปพบปะเจอเจอลูกค้าพบปะผู้คนต่างๆ ในการติดต่อเจรจาสื่อสารต่างๆ ถือว่าประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นมาดูว่าไพ่จะขยายอะไรต่อนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ ห้าดาบ ห้าดาบก็บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความโดดเด่นมากในเรื่องการงาน จะเป็นการโดดเด่นที่เหนือผู้อื่น ระมัดระวังจะมีศัตรู เพราะว่าการที่ดูดูดีและเด่นเกินหน้าผู้อื่น มีคนคอยยุแย่อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราไปพูดไปคุยไปอวดในสิ่งที่เราอ่ะกำลังทำแล้วเหนือผู้อื่นอยู่ มันจะมีคนคอยจ้องใส่ร้ายป้ายสียุแย่ ทำให้สำเร็จไปก่อนให้เขาเห็นเอง ไม่ต้องให้รู้จากปากของเรา ให้เขาเห็นของเขาเองเนี่ย เขาจะทำอะไรเราไม่ได้ละ เพราะเราทำสำเร็จไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามารู้จากปากของเราแล้วกำลังทำก้ำกึ่งอยู่ คุณจะถูกขัดแข้งขัดขา คุณจะมีศัตรูเพิ่มขึ้น คุณจะกลายเป็นคนโดดเดี่ยวเดียวดายเลยทีเดียว เพราะมันจะถูกคนนู้นคนนี้ยุ ทำให้มีแต่คนเกลียดคุณ แล้วก็ทำให้เขาเข้าใจคุณผิดด้วย บางคนบอกก็ไม่เห็นเป็นไรไม่แคร์ แต่จริงๆแล้วบางทีเนี่ยการทำงานเอาความสบายใจดีกว่าไหม เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมาเป็นมิตรกับเราหรอก แต่ก็ไม่ต้องมาเป็นศัตรูกับเราจะดีกว่านะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Wheel of Fortune เขาบอกว่ามีโอกาสมีชื่อเสียง มีโอกาสมี มีโอกาสเติบโตขยับขยาย ธุรกิจหน้าที่การงานที่คุณทำให้มีคนรู้จักกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะเติบโตขยับขยายสาขา ใครที่กำลังคิดจะลงทุนทำอะไรในช่วงเดือนสิงหาคม ก็เป็นการที่อาจจะกำลังมีโครงการใหญ่ๆ ที่คิดจะลงมือทำ หรือบางคนอาจจะลงมือทำอะไรไปแล้ว ธุรกิจของคุณหรืองานของคุณเนี่ยเป็นช่วงของการที่ ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยยิ่งดี จะพัฒนาต่อยอดให้งานของคุณเนี่ยเติบโตขยับขยายได้ยิ่งกว่าเดิมนะคะ ตำแหน่งต่อมา ได้ไพ่เก้าถ้วย เก้าถ้วยเขาบอกว่ามี backup ดีนะสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุม คุณมี backup ที่ดีคอยหนุนหลังคอยสนับสนุนคุณ แต่เป็นการหนุนหลังแบบลับๆ ไม่ออกตัว แต่เป็น backup ที่ ที่แข็งพอสมควรเลยแหละ เรียกว่าไม่มีใครกล้าแหย่มกับคุณ เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ต่อให้คุณมี backup ที่ดีแค่ไหนก็ตาม ต่อให้การของคุณก้าวหน้ามากแค่ไหนก็ตาม อย่าไปพูด อย่าไปคุย อย่าไปอวดใคร ทำเฉยๆนิ่งๆไปซะ เพราะว่าถ้าคุณไปพูดไปคุยไปอวด มันยิ่งปั่นกระแส ไปยุแหย่คนนู้นคนนี้ให้เกลียดคุณมากยิ่งขึ้น แล้วมันจะทำให้คนที่เขาเป็น backup เราเนี่ย เขาอึดอัดใจ เขาไม่อยากจะมีปัญหากับผู้อื่น เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้ backup เราหนุนหลังเราต่อไป เราต้องทำเป็นนิ่งๆเฉยๆ เราก็มีหน้าที่ทำงานของเราเราก็ทำไป ให้มันก้าวหน้าให้เขาเห็นด้วยตัวเขาเอง รู้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่รู้จากปากของเรา อิจฉาไหมมันก็อิจฉาแหละ แต่มันทำอะไรไม่ได้ละ เราสำเร็จไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าจะมาถามถึงเรื่องความรัก เขาบอกว่าความรักในช่วงนี้เป็นช่วงมีเสน่ห์ของชาวราศีกุมนะ พูดจาอะไรเนี่ยคนเชื่อถือ เวลาใครพูดคุยด้วยก็จะติดลมคุณ เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่พูดจาสนุกสนาน แล้วก็จะมีคนเข้ามาเยอะ เข้ามาชื่นชอบมาติดพันคุณเยอะ แต่ก็จะมีคนคอยยุแหย่ด้วย ให้เกียรติคุณก็มีนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามา คนจะมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ แต่จริงๆแล้วเราก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่เฉยๆเข้ามากันเอง จะเรียกเราเจ้าชู้ได้ไง เพียงแต่เราก็ไม่กล้าไปปฏิเสธเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ใบต่อมาได้ราชินีดาบ ราชินีดาบต้องบอกเลยว่า ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือนกุม เอ่อ ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ย ถ้าเป็นเพศหญิง จะมีความกระตือรือร้นมากกว่าเพศชาย และจะมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลและมีความมั่นคงได้มากกว่า เป็นช่วงของการมองการไกลของชาวราศีกุม ถ้ายิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยสามารถทำอะไรด้วยตัวเอง ทำคนเดียวได้และประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง ประสบความสำเร็จ แบบเขาเรียกว่า จากการที่มีวิสัยทัศน์ในการมองการไกลของคุณนะคะ แล้วคุณเมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณก็จะสามารถยื่นมือเข้าให้การช่วยเหลือผู้อื่นได้ คุณอาจจะมีนิสัยเหมือนทั้งผู้หญิงและผู้ชายอยู่ในตัวคุณ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สิบเหรียญเขาบอกว่าคุณเป็นคนรักครอบครัว ถ้าใครที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยเขาบอกคุณเป็นคนรักครอบครัวทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว หรือบางคนอาจจะทำธุรกิจที่สานต่อมาจากครอบครัว หรือบางคนอาจจะทำธุรกิจเพื่อที่จะทิ้งเอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้สานต่อก็ได้ด้วย และธุรกิจที่คุณทำประสบความสำเร็จ และมีความมั่นคง สามารถส่งต่อให้รุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะรับช่วงมาจากรุ่นพ่อ รุ่นปู่ย่าตายายก็ได้ แต่ถ้าคุณเป็นรุ่นหลานที่รับช่วงมา มันก็อาจจะตันที่รุ่นคุณนะ เพราะคุณอาจจะเก่งสู้ปู่ย่าตายายพ่อแม่ของคุณไม่ได้ แต่คุณก็จะมีลูกน้องบริวารที่ซื่อสัตย์ คอยให้คำแนะนำคอยชี้แนะคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่บุกเบิกเอง คุณจะสามารถส่งต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน และคุณจะมีเอ่อลูกน้องบริวารที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ สามารถดูแลส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานคุณให้คำแนะนำรุ่นลูกรุ่นหลานคุณได้ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่หกเม็ดหกดาบ หกดาบในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการที่จะต้องอพยพไปตรงนู้นไปตรงนี้ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องราว ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมบางคน อาจจะกำลังมีเรื่องราวนะ ที่จะต้องอพยพ อพยพทั้งครอบครัว หนีปัญหาต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้น อาจจะเป็นภาระหนี้สินเก่าๆ แล้วมันกำลังบานปลาย ต้องบอกก่อนเลยนะว่า บางคนกำลังบานปลาย เพราะความที่คุณรักครอบครัวมากเกินไป คุณก็เลยต้องกลายเป็นว่ามีอะไรแล้วไม่พูดไม่บอก หรืออาจจะให้ความสุข ความสะดวกสบาย ความอุดมสมบูรณ์กับคนในครอบครัวมากจนเกินไป จนทำให้ตัวคุณเดือดร้อนได้นะคะ ใครที่ทำอะไรตุกติกหมกเม็ด ไม่ซื่อสัตย์ไม่ยุติธรรม ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้มีเกณฑ์ของการที่จะต้องย้ายหนีนะคะ อพยพหนีกับปัญหาต่างๆ ที่มันกำลังบานปลายที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่หกเหรียญ หกเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรม ตรงไปตรงมาถือว่าจะดีนะคะ ถือว่ามีความมั่นคง โดยเฉพาะใครที่ทำอะไรตุกติกหมกเม็ดเกิดขึ้น ถ้าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ ให้ชีวิตเราอะอยู่อยู่ร่มเย็นเป็นสุข อยู่กับที่ได้ ไม่ต้องคอยอพยพหนีอยู่ตลอดเวลา คุณต้องพูดคุย กับเจ้าหนี้ กับคนที่คุณ กับคู่กรณีของคุณ แล้วตกลงกันด้วยความซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมาตกลงกันว่าแบบนั้นแบบนี้คุณต้องทำตามในสิ่งที่ในข้อตกลงของคุณ ต้องเป็นการตกลงที่คุณรับไหวด้วยนะ คุณรับไหวและอีกคู่กรณีของคุณรับได้ ก็จะเป็นการที่เรียกว่าสมยอมด้วยกันทั้งสองฝ่าย มันก็จะทำให้คุณทำงานได้อย่างสบายอกสบายใจ ไม่ต้องคอยอพยพหนีนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่แฮงแมน แฮงแมนในที่นี้ถ้าคุณทำอะไรด้วยความไม่ซื่อสัตย์ ไม่ตรงไปตรงมาสำหรับชาวราศีกุมไม่ได้หมายถึงทุกคน ราศีกุมที่เขาซื่อสัตย์ก็มี ราศีกุมที่เขาไม่ซื่อสัตย์ก็มี เพราะฉะนั้นอันเนี้ย ในช่วงแรกที่พูดเนี่ยคือคนที่ซื่อสัตย์ดีหมดเลย การงานการเงินแล้วก็ความรัก ส่วนคนที่ไม่ซื่อสัตย์ไพ่ก็ขึ้นเตือน ว่ามีเกณฑ์ของการติดคุกติดตารางได้นะ ถ้าคุณไม่ตกลง ไม่ไปพูดไม่ไปตกลงกัน มีเกณฑ์ของการถูกฟ้องร้อง ติดคุกติดตารางได้ เพราะเรื่องมันกำลังจะบานปลายนะคะ ห้าถ้วย ห้าถ้วยเขาบอกถึงการที่เรียกว่า อย่าไปตั้งเป้า อย่าไปคาดหวังกับน้ำบ่อหน้ามากจนเกินไป เอาสิ่งที่คุณมี เอาสิ่งที่คุณได้ แล้วเอาไปตกลงกับปัญหาที่คุณกำลังจะเกิดขึ้น ส่วนคนที่ทำงาน ด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรม คุณอาจจะตั้งเป้าสูงเกินไป และอาจจะรู้สึกท้อว่าประสบความสำ- ไม่ประสบความสำเร็จเลย ไม่ใช่ ประสบความสำเร็จแต่มันน้อย ไม่ตรงตามเป้าหมายที่คุณกำหนด แต่ถ้าคุณเปิดใจว่า เอ้ย ก่อนหน้านี้มันแย่กว่านี้นะ แต่ตอนนี้มันดีขึ้นมาตั้งเยอะแล้ว คุณจะรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น และถ้าสู้ต่อลุยต่อจะประสบความสำเร็จ มีคนสนับสนุนคุณมากด้วย ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ หนึ่งดาบ หนึ่งดาบในที่นี้เขาบอกว่าใครที่ทำงาน หรือใครที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจ อาจจะเริ่มต้นด้วยด้วยธุรกิจที่เจอแต่ขวากหนามหน่อยนะในช่วงนี้ แต่ถ้าอดทนอดกลั้น เออ ไม่ท้อถอย สู้ต่อไป ประสบความสำเร็จแน่นอน เพียงแต่ว่าก่อนประสบความสำเร็จต้องเจอขวากหนามสักหน่อย ส่วนใครที่มีกำลังมีปัญหา มีเรื่องราว มีคดีความ หรือยังไม่ถึงขั้นมีคดีความ แต่มีเรื่องราว มีปัญหากับเพื่อนฝูง มีปัญหากับข้อตกลงต่างๆ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการตุกติกหมกเม็ดต่างๆ การเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น เขาบอกว่าหนึ่ง หนึ่งดาบบอกถึงการที่เรียกว่าปัญหาต่างๆเหล่านั้น คุณสามารถคลี่คลายได้ด้วยตัวคุณเอง เพียงแต่ว่าการคลี่คลายมันอาจที่จะไม่ได้แบบราบรื่น มันอาจจะเจอปัญหาต่างๆ เจอคำพูดแรงๆ ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ แต่คุณก็ต้องทน เพราะคนอื่นถ้าสมมติว่าเราไปเป็นลูกหนี้เขา แล้วเราทำนิ่งเฉยมานานแล้ว เขาร้อนใจยิ่งกว่าคุณอีก แต่พอเขาจะทวงคุณ คุณก็บอกพูดจาไม่ดี เดี๋ยวก็ไม่ให้เลยอะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ ตำแหน่งต่อมาได้ สองดาบ สองดาบเขาบอกว่าเป็นช่วงของการลังเลและโลเล ไม่รู้จะเอายังไงดีสำหรับคนที่กำลังมีปัญหา ไม่รู้จะเอาไงดีจะไปตกลงแบบไหนที่จะทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่ามี balance เกิดขึ้นได้ ถ้าตกตกลงไปแล้วเนี่ยมัน balance มันเสียการสมดุล ทำให้เราต้องมีค่าใช้จ่ายเกินตัวมากไป มันก็อาจจะทำให้จ่ายได้แค่เพียงช่วงระยะเวลา สั้นๆแล้วเดี๋ยวต้องหนีต่ออีกแล้ว แต่กับการที่เรียกว่า บางทีเราอาจจะไปมีข้อตกลงแล้วก็เอียงมาทางเรามากเกินไป ทำให้เรารู้สึกเบาๆสบายๆ แต่คนที่ คุณมีข้อตกลงกับเขา เขาก็จะรู้สึกว่าคุณเอารัดเอาเปรียบเขามากเกินไป ดังนั้นหาจุด balance ให้ดีนะคะ ส่วนเอ่อสองดาบในที่นี้เขาบอกว่า หรือคุณก็อาจจะทำธุรกิจด้านออนไลน์เพิ่มเติมนะ จะได้ส่งผลทำให้คุณมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาอีกทางหนึ่ง ไพ่สรุปใบสุดท้ายได้เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าในช่วงนี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดราศีกุมหรือลัคนากุม มีเรื่องเครียดๆนะ และที่สำคัญอย่าไปคิดหวังพึ่งพาใคร ไม่มีใครให้คุณพึ่งพาได้ ถ้าจะพึ่งพาได้อาจจะพึ่งพาแค่คำปรึกษา แค่คำแนะนำเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าไปจะไปหวังพึ่งพาเป็นเงินเป็นทองไม่ได้นะคะ ยังไม่มีใครให้คุณ สิ่งที่ดีที่สุดคือต้องพึ่งพาตัวคุณเองเท่านั้น ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมระวังเกี่ยวกับอาการบ้านหมุน ระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ อาจจะลุกขึ้นมาแล้วบ้านหมุน บ้านหมุนเวียนศีรษะเกิดขึ้นได้ ระวังการเป็นซึมเศร้า ระวังการที่มองโลกในแง่ลบแล้วรู้สึกอยากฆ่าตัวตาย จะมีเกณฑ์อันเนี้ยเกิดขึ้นได้นะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมหรือลัคนากุมระมัดระวังด้านอารมณ์ให้มากๆหน่อย อ่ะ มาดูว่าควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญด้านใด มาถึงจะส่งเสริมให้ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมดีได้มากยิ่งขึ้น มาดูกันนะคะ อ่ะ ดูว่าไพ่ใบแรก ควรเสริมพลังบวก เขาบอกว่าให้สักการะพระพิฆเนศ คุณจะไปสักการะที่ไหนก็ได้ บางคนอยู่กรุงเทพก็ชอบนิยมไปอะไรนะ ตรงห้วยขวาง หรือจะไปตรง เอ่อ เซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะไปวัดแขกก็ได้นะคะ ตรงไหนก็ได้ที่มีพระพิฆเนศนะคะ ไปสักการะพระพิฆเนศในวันอังคาร จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงาน เพราะว่าดาวอังคารเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงาน ให้ไปสักการะพระพิฆเนศในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะ สำหรับเอ่อใครที่อยู่กรุงเทพก็ไปตามที่มาดามบอกนั่นแหละ หรือถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัด หรือใครที่มีพระพิฆเนศอยู่ที่บ้าน สักการะที่บ้านก็ได้ ท่องโอมศรีคเนสายนมหา แค่นี้เองบทสั้นๆนะคะ ก็จะเสริมทำให้ด้านหน้าที่การงานของคุณประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าให้จุดกำยาน หรือฉีดน้ำปรุง หรือพรมน้ำอบก็ได้ที่หิ้งพระ หรือที่เทพที่คุณเคารพนับถือ ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกาในวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ปีนี้อุบาท เพราะฉะนั้นคุณน่ะเจออุปสรรคติดขัด เจอคนที่เป็นศัตรูกับคุณโดยที่คุณยังไม่รู้เลย ว่าคุณไปเป็นอะไรกับเขา เขามาจ้องเป็นศัตรูกับเรา เกลียดเราหมั่นไส้เราอิจฉาเรา โดยไม่รู้สาเหตุทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ไปแข่งกับเขา เพราะว่ามันมีอุบาทเข้ามาในชีวิตเรา ดังนั้นจุดกำยานนะคะ ให้หิ้งพระเราหอม ทำความสะอาดหิ้งพระนะคะ แล้วก็จุดกำยาน หรือไม่ก็ฉีดน้ำปรุงที่หิ้งพระที่เทพของท่าน แล้วก็สวดมนต์ด้วยนะ ไม่ใช่ไปฉีดอย่างเดียว มันก็จะไม่ช่วยอะไรสักเท่าไหร่ สวดมนต์เสริมเข้าไปด้วย ทำในวันอาทิตย์เพื่อดับอุบาท แล้วจะทำให้คุณมีอำนาจวาสนาบารมีได้มากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ใบต่อมาเขาบอกว่าให้ถวายสังฆทาน แล้วก็ เอ่อถวายสังฆทานและมีหนังสือสวดมนต์ด้วย อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าใครทำบุญหนังสือสวดมนต์ไปแล้ว ถ้าทำอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม โอเค ได้คุณก็ไปแค่ถวายสังฆทานเพิ่มนะคะ เอ่อทำในวัน ทำในวันพุธในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาห้าสิบนาที ถวายหนังสือสวดมนต์สี่เล่ม นะคะ สังฆทานอาจจะชุดเดียวก็ได้ แต่ถวายหนังสือสวดมนต์สี่เล่มหรือสิบเจ็ดเล่มก็ได้ สุดแล้วแต่ตามกำลังของดาวพุธนะคะ ถ้าทรัพย์น้อยก็สี่เล่มก็ได้ แต่ถ้าทรัพย์มากหน่อยจะสักสิบเจ็ดเล่มก็ได้ เสริมเรื่องคำพูดคำจา เสริมเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆ ที่บางทีเราจะเซ็น เราจะอนุมัติอะไร หรือเราจะเซ็นอะไร เราจะมีความละเอียดรอบคอบได้มากยิ่งขึ้น เสริมเรื่องคำพูดคำจา ทำให้คำพูดคำจาของคุณเนี่ยดูมีอำนาจวาสนาบารมีมากขึ้น ไม่มีอุบาทมาขัดขวางละ เพราะเรา โปะฉีดน้ำหอม ฉีดน้ำปรุงละ พรมน้ำอบไปละนะคะ ปัดเป่าเสนียดจันไรออกไปจากชีวิตละ หน้าที่การงานเราที่ไปติดต่อไปพูดคุยเอาไว้จะสำเร็จมากยิ่งขึ้น หรือบางทีเราอาจจะมีคุยงานตกลงงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ มันเหมือนกับดีลงานกันมาสักระยะแล้ว เอ๊ะ มันทำไมยังยังไม่สำเร็จ ทำไมมันยังไม่ได้เรื่องได้ราว มันยังไปไม่ถึงไหน มันอาจจะมีอุปสรรคติดขัด มีคนคอยขัดแข้งขัดขา มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาขัดแข้งขัดขาเราได้ไม่สำเร็จ มันจะทำให้ เอ่อ คุณมีหลักการ มี เนี่ย อย่างถวายหนังสือสวดมนต์ สวดหนังสือสวดมนต์ก็เหมือนเป็นตำรับตำรา เป็นวิชาความรู้ มันทำให้คุณเวลาพูดจา มันมีหลักการ มันดูน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเรียนการสอนต่างๆ อย่างเช่นไปเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ หรือบางคนเป็นนัก นักจิตวิทยา เป็นนักพยากรณ์ คำพูดคุณจะมีคนเชื่อถือมาก เขาจะฟังว่าคุณน่ะพูดมีหลักการ พูดแบบคนมีความรู้นะคะ มันก็เลยส่งเสริมให้ เอ่อ ดีมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ สุดแล้วแต่คนที่จะเชื่อ ใครเชื่อก็ทำ ใครไม่เชื่อก็ไม่ได้บังคับนะคะ เป็นใช้วิจารณญาณในการพิจารณา จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะ ไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครู มาจองคิวเรียนได้ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสาร การแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ